ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวงานอีกหนึ่งตัวนะครับ มือสอดนะครับ นี่งานของคุณสายยันนะครับ ลายไม้ นี่นะครับ นี่เป็นมือสอด ร่องสามสิบห้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ ชุดลม รู้สึกว่าเป็นของช่างหวานนะครับ ลูกค้าบอกมาตามนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะไปเจาะเองครับ ตัวที่ที่เกตมาเนี่ยครับ เพราะปกติผมก็ไม่เจาะให้นะครับ เพราะมันเพราะกลัวมันแบบมันจะไม่ตรงครับ ต้องให้ลูกค้าไปเจาะเองครับ ลูกค้าก็ขอมาจะไปเจาะเอง ส่วนท้ายตัวนี้ แกบอกทำให้เป็นเหมือนคล้ายๆอะไรรูปหยดน้ำครับ แต่เผอิญแบบถ้ามันผมทำไปแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ มันจะใหญ่ครับ ข้างบนมันจะใหญ่มากครับ มันจะเป็นรูปหยดน้ำมันจะเลี้ยวลงไปนะครับ ตัวนี้มันใหญ่เกินครับ ผมก็เลยว่าดัดแปลงให้มันเป็นทรงประมาณนี้ เท่าเดิมมาดีกว่าครับ พอตูดมันตรงนี้มันจะใหญ่ครับ แล้วตรงนี้ลูกค้าขอมาระหว่างมือจับตรงนี้นะครับ ถึง ท้ายนี่นะครับ ขอสามสิบเซนนะครับ โอเคครับ ผมก็ ทำให้สามสิบเซนนะครับ นี่นะ แล้วก็ ขอแกะลายกันลื่นนี่นะครับ โอเคครับ ผมก็แกะให้ครับ นี่แกะให้เต็มไปเลยครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าขอแบบ ให้มันเหมือน ไม่เอาปลายแหลมนะ ให้มันเหมือนแบบคล้ายๆของ ซี แซด นะครับ ขอลูกค้าขอมายังไงผมก็ ทำให้แบบนั้นนะครับ ตามใจลูกค้าครับ เพราะงานผมเป็นงานแฮนด์เมดครับ ไม่ไม่มีรูปแบบตายตัวครับ ลูกค้าขอมายังไงทำให้ตามนั้นนะครับ งานก็บ้านๆครับ ราคาก็ย่อมเยาครับ นี่นะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ท่านใดสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ก็ยังรับทำอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็งานมันก็มีเร็วบ้างช้าบ้างนะครับ บางครั้งมัน ไม่ไหวมันก็ต้องพักครับ นี่นะครับ ผมมันทำคนเดียวครับ งาน พอดีว่างานของผมนี่จะไม่ได้ขึ้นงานทิ้งไว้นะครับ เพราะ เพราะงานผมเนี่ยมันตามใจลูกค้าครับ บางครั้งก็ใช้สเปคของลูกค้า บางทีขึ้นงานทิ้งไว้มันกลัวมันเสียไม้ครับ ไม้เดี๋ยวนี้มันก็หายากครับ นี่ก็ลายสวยนะครับ คือลูกค้าสั่งมาตามสเปคลูกค้าผมก็ ก็ทำให้เลยครับ ขึ้นงานเลยนะครับ นี่นะครับ ของผมนี่สายงบน้อยนะท่านใดสนใจก็เชิญมาแวะด้านนี้นะครับ สายงบน้อยนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็สั้นๆก่อนนะครับนี่นะครับ ใครสนใจนะครับนี่นะครับช่องทางการติดต่อครับ ครับโอเคครับสวัสดีครับ